ลดกระหน่ำ summer sale นะคะ ทั้งหมดที่จอดอยู่ด้านหลังเนเน่นี้ผ่อนแค่ 5,000 นะ วันนี้มาจัดให้เลย อย่าพลาด มาเริ่มกันตั้งแต่คันแรกนี้เลยนะคะ คันนี้เป็น Nissan Frontier ทุกคน คันนี้นะคะเป็น Nissan Frontier สวยๆ แบบนี้เลยให้ดูรอบคันนะคะ คันนี้ผ่อนแค่ 3,850 บาทเท่านั้นค่ะ 3,850 บาทเท่านั้นเป็นไง ผ่อนไม่ถึง 5,000 ด้วยนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง 3,000 นะทุกคน คันนี้เป็นเครื่อง 3,000 สวยๆ แบบนี้เลย ใครอยากได้รถเข้าไร่เข้านานะ มาจับมาจองคันนี้ได้เลย เดี๋ยวน้องเนพาชมภายในนะคะ มาตามน้องเนมาค่ะ ให้ดูเลย เปิดประตูให้ดูเลยนะคะ ดูด้านในได้เลยทุกคน ด้านในสวยมากนะคะ เป็นยังไง สวยไหม มองมุมไหนก็สวยนะคะ เพราะฉะนั้นคันนี้นะ ถ้าใครไม่อยากพลาดนะคะ Nissan Frontier คันนี้ รีบจับรีบจองเลยนะคะ มาให้ดูต่อที่ห้องเครื่อง อ้าว นี่หาเบอร์พออยู่นี่ ไป ให้ดูเลยค่ะ นี่ห้องเครื่องสวยๆเลยนะคะ ห้องเครื่องสวยๆเลย ย้ำกันอีกทีนะคะ Nissan Frontier คันนี้ผ่อนแค่ 3,850 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเบามากและที่สำคัญเปลี่ยนยางให้ใหม่4เส้นติดฟิล์มให้ใหม่ไปเลยรอบคันค่ะอ่ะ ให้ดูความสวยความงามน้องคันนี้นะคะ มาที่น้องคันตัดไปเลยถักไปเลยนะคะ คันนี้นะเป็น isuzu D-Max ไฟตาตั้งนะคะ isuzu D-Max ไฟตาตั้งเป็นตัว SLX นะคะ คันนี้เป็นตัว SLX นะ คันนี้นะ ใครที่กำลังตามหาอยู่มาจับมาจองได้เลย คันนี้ผ่อนแค่ 5,083 บาท ผ่อนแค่ 5,083 บาทนะคะ ฟังไม่ผิดฟังไม่เพี้ยน และให้ดู สวยขนาดนี้ยางใหม่4เส้นติดฟิล์มให้ใหม่รอบคัน ยางใหม่ทั้ง4เส้นนะคะ ติดฟิล์มให้ใหม่ไปเลยรอบคันนะคะ มาเน่ๆให้ดูภายในทุกคน ไปกันอย่างรวดเร็วฮะ บอกแล้วว่าวันนี้เรามาแบบลดกระหน่ำ summer sale นะจ๊ะ เรามาแบบลดเลยนะคะ ลดให้เลยนะเน่ๆลดให้เลยนะ ใครไม่อยากพลาดต้องดูต้องดู นี่ เปิดโชว์ห้องเครื่องไปเลยทุกคันนะคะ บอกแล้วว่ารถเรานะมาสวยๆ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมมาแน่นอนนะคะ สวยๆเลยทุกคน คันนี้ย้ำอีกทีคันนี้นะคะ isuzu D-Max นะจำเลขทะเบียนไว้เลยคุณแคปไว้เลยนะคะ คันนี้ผ่อนแค่ 5,083 บาทนะคะ 5,083 บาท มาคันต่อไปเลย isuzu D-Max ไฟตาตั้งเหมือนกัน แต่ตัวนี้เป็นน้องยกสูงนะคะ เป็นตัวยกสูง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  หรือตัว Highlander นั่นเองนะคะ เป็นตัว Highlander นั่นเองนะ คันนี้นะคะผ่อนเท่ากันเลย 5,083 บาท เอาไปเลยค่ะ ชอบคันไหนชอบตัวเตี้ยหรือว่าตัวสูงเลือกได้เลยคุณ เลือกได้เลยนะคะ คันนี้เหมือนเดิมค่ะ ยางใหม่ 4 เส้น ติดฟิล์มให้ใหม่ไปเลยรอบคันนะคะ ติดฟิล์มให้ใหม่ไปเลยรอบคัน คันนี้เป็นเครื่อง 3,000 นะคะ มาชมด้านในกันเลย ชมด้านในกันเลยนะคะ นี่เป็นยังไงห้องเครื่องนะเอ้ยห้องเครื่องอะไรภายในรถสวยๆเลยนะคะสวยๆเลยนะสวยมากทุกคนเดินมาสวยมากแล้วสีดำแบบนี้ปกติต้องเห็นเป็นอะไรคะรอยขนแมวนู่นนั่นนี่นะคะแต่คันนี้นะคะร่องรอยการใช้งานนะถือว่ามีน้อยมากๆนะคะถือว่ามีน้อยมากๆเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะคะ ขยับอีกลูก นี่นะคะคันนี้นะเครื่องยนต์เป็นตัว VGS Turbo ด้วยนะคะเป็นเครื่องยนต์ 3,000 เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้แล้วเรียบร้อยนะคะใครอยากได้รีบจัดรีบจองกันเลยเพราะทั้งหมดที่จอดอยู่นี่ผ่อนแค่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะทุกคนมาคันถัดไปเลยค่ะ Isuzu D-Max ไฟตาตั้งอีกแล้วใครนะคะที่ชอบ Isuzu D-Max ต้องรีบมาเลยสายเกษตรกรใช่ไหมคุณอยากได้ช่วงล่างดีๆบุกเข้าตลาดเอ้ยบุกเข้าตลาดเหรอบุกเข้าท้องไร่ท้องนาได้แบบชิลๆสบายๆนะคะ มาจับมาจองได้เลยทั้งหมดที่จอดอยู่นี่ มีแต่คันสวยๆนะมีแต่คันสวยๆคันนี้นะผ่อนแค่ 5,350 บาทค่ะ 5,350 บาทเท่านั้นนะคะป่ะมาชมภายในกันเลยดีกว่านะคะไม่เป็นการเสียเวลาให้ดูภายในรถเลยนะคะให้ดูภายในรถเลย นี่หัวเกียร์สวยๆนะคะเบาะเป็นเบาะผ้าด้วยพวงมาลัยเป็นยังไงตัดกับสีทองสวยมากๆจริงๆนะ ผ่อนเบาๆผ่อนสบายๆนะคะมาเดี๋ยวให้ดูที่ห้องเครื่องเดี๋ยวต้องดูที่ห้องเครื่องครับผม นี่ แอบแต่งมาแล้วเล็กน้อยนะคะแอบแต่งมาแล้วเล็กน้อยนะคะเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่นะคะของเหลวภายในเครื่องก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะใครชอบคันนี้นะใครชอบ Isuzu D-Max ไฟตาตั้งคันนี้ตัวสูงคันนี้นะรีบจัดรีบจองรีบทักมาหาเน่ๆเลยลูกค้าต่างจังหวัดก็ออกได้ค่ะดูคลิปนี้อยู่ไม่ได้อยู่ใกล้สาขาของเราออกได้แน่นอนทำง่ายๆ4ขั้นตอนค่ะ1จองค่ะ2นะคะส่งบัตรประชาชนมาเช็คเครดิตฟรีนะคะ3รอเซ็นไฟแนนซ์ฟรีที่หน้าบ้านได้เลยและ4รอรับรถฟรีที่หน้าบ้านได้เลยนะเราส่งให้ฟรีทั่วไทยนะคะส่งให้ฟรีทั่วไทยนะจ๊ะมาต่อกันที่คันนี้ครับผม Isuzu D-Max ตัว Highlander อีกแล้วค่ะคันนี้เป็นสีดำตัวยกสูงสวยๆแบบนี้เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางให้ใหม่ค่ะแม็กใหม่ยางใหม่ทุกคน แม็กใหม่4ล้อยางใหม่4เส้นติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันคันนี้ผ่อนกันอยู่ที่ 5,540 บาทค่ะ 5,540 บาทนะคะสวยๆแบบนี้เลยแม็กใหม่ยางใหม่ฟิล์มใหม่ให้ดูภายในด้วย เป็นยังไงคันนี้สวยๆเลยนะคุณนะคันนี้สวยๆเลยนะคะใครอยากได้คันนี้นะรีบจับรีบจองได้เลยลูกค้าที่อยู่ใกล้สนามบินนี่ลูกค้าต่างจังหวัดที่อยู่ใกล้สนามบินอยากมาดูรถด้วยตัวเอง ยกหูโทรหาเนเน่เลยเบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอจ้ะ ยกหูโทรหาเนเน่เลยเบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอลูกค้าอาจจะงงเอ๊ะโทรทำไม เนเน่นะคะ มีบริการให้เลยลูกค้าที่อยากมาดูรถด้วยตัวเองนะคะเนเน่ยินดีออกค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะคะตั๋วเครื่องบินไปกลับนะคะ ที่พักด้วยนะคะ อาหารเช้าอาหารกลางวันอาหารเย็นนะดูแลให้ทุกอย่างนะคะ ลูกค้าขอแค่โทรมาบอกว่าอยากได้รถกับเรานะคะ ออกให้หมดเลย มาดูรถได้เลยที่หน้าร้านนะคะ มาต่อกันครับคันนี้มาดูกันที่ห้องเครื่องค่ะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.5 นะคะ เป็นตัว DDI นะจ๊ะ เป็นตัวเครื่องยนต์ DDI นะ สวยๆแบบนี้เลย แบตเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะคะ ของเหลวภายในเครื่องเปลี่ยนให้แล้วนะคะ รถสวยคันหน้าเดิม ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมมาแน่นอน มาดูคันถัดไปของเรากันค่ะ คันนี้ Isuzu D-Max ตัว Highlander ตัวยกสูงอีกแล้วนะคะ คันนี้เหมือนเดิมเลยทุกคน แม็กใหม่ยางใหม่ค่ะ แม็กใหม่ยางใหม่นะ ติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันเลย คันนี้เป็นสีบรอนซ์เทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ผ่อนน้อยมาก คันนี้ผ่อนเบามาก ผ่อนไม่ถึง 5,000 ด้วย เพราะน้องคันนี้ผ่อนแค่ 4,331 บาทค่ะ 4,331 บาทเท่านั้น เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ด้วยนะคะ ทั้งหมดที่จอดอยู่นี่เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคุณนะ ไม่อยากพลาดนะคะ รีบจับรีบจองรีบโทรเข้ามาหาน้องเนเลยนะคะ รีบโทรเข้ามาหาเนเน่เลย มาเนเน่พาชมภายในค่ะ มาค่ะ ชมภายในรถกันนะคะ มาชมภายในรถคันนี้กันนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะ พวงมาลัย power สวยๆแบบนี้เลยกระปุกเกียร์เท่ๆแบบนี้นะคะ สวยมากทุกคนคันนี้สวยมากๆ ไปดูกันต่อที่ห้องเครื่องครับ เราไปกันอย่างรวดเร็วนะคะย้ำอีกทีใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้นะคะคันนี้และทั้งหมดที่จอดอยู่นี่นะคะผ่อนแค่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะผ่อนแค่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเป็นยังไงห้องเครื่องสวยมากนะ ห้องเครื่องสวยมากๆเลยนะคะ แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่ของเหลวภายในเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะคะ อยากได้รถใหม่ใช่ไหม อยากได้รถใหม่ใช่ไหมนี่ nissan นาวาร่าเลย nissan นาวาร่าคันนี้เป็นปีใหม่นะคะ เป็นตัว 2.5 นะ เครื่องยนต์ 2.5 นะคะ คันนี้รถปี 2020 เลยนะ ผ่อนแค่ 5,470 บาทเท่านั้น ผ่อนแค่ 5,470 บาทเท่านั้น วันนี้นะ เอาใจลูกค้าเลย เอาใจลูกค้าเลยนะคะ สีสวยๆเลย สีบรอนซ์เทาสวยๆ คันนี้นะคะ เป็นล้อกระทะเดิม เดิมจาก nissan เลย ไปดูด้านในกันค่ะ ภายในนะได้เป็นสีเบจนะคะ คันนี้เป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้านะ พวงมาลัย power นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องเครื่องกัน มาตามเนเน่ไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า อันนี้กระจกมองข้างทั้งสองข้างนะคะ เป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ เป็นตัวปรับไฟฟ้าแล้วนะคะ มาเนเน่ให้ดู โอ nissan นะทำไมชอบทำไว้ข้างๆเนาะ ฮึบ ฮึบ พี่อาร์ต มาห้องเครื่องนะคะเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะ ห้องเครื่องเดิมๆสวยๆแบบนี้ ที่ถอดอันนี้ไม่ใช่อะไรนะ ให้ลูกค้าได้ดูว่ามันเดิมจริงๆนะคะ รอยมาร์กจากโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดค่ะ แบตเตอรี่ใหม่ๆคันหน้าเดิมๆเพราะร้านเรารับประกันค่ะไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมและมีการรับประกันหลังการขายให้ลูกค้า1ปีเต็มๆนะคะ มีการรับประกันหลังการขายให้ลูกค้า1ปีเต็มๆออกรถกับเรานะคะฟรีรถสไลด์โดยเฉพาะลูกค้าที่ดูผ่านช่องทางออนไลน์นะ ดูผ่านช่องทางออนไลน์นะคะรถสไลด์ให้ฟรี2ปีเต็มๆ2ปีเต็มๆมูลค่า 20,000 บาทนะคะและที่สำคัญทั้งหมดที่จอดอยู่ด้านหลังเน่ๆตรงนี้นะคะไล่ไปเลยผ่อนแค่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นผ่อนแค่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นใครนะคะที่ดูมาแล้วรู้สึกว่าชอบจริงๆอยากได้จังเลยนะคะรีบโทรหาเน่ๆเลยยกหูโทรหาเน่ๆเลยเบอร์โทรขึ้นให้ที่ด้านล่างนะคะเบอร์โทรขึ้นให้ที่ด้านล่างแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะถ้าใครชอบโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เน่ๆด้วยนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะฝากไว้นิดนึงนะคะลูกค้าจ๋าเมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆแบบนี้อย่าลืมนึกถึงเน่ๆค่ะสมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีค่ะ
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองอะค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ